แป๊บนึง เปิดเลย กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยสิพาไปเลาะ เกาะแมงกะเบือพี่น้องเอาไปกันเลยค่ะภาษาไทยเขาเขาเอิ่นว่า เกาะผีเสื้อนะคะทุกคนแต่ภาษาลาวเกาะแมงกะเบือพี่น้องเอาไปชมกันเลย ทางไหนล่ะ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยว
เขาขึ้นเทิงเลยเหรอ
แม่น
คือบ่ท่าค่ะ
ไปมันได้
คอยยิ่งขึ้นนี่พี่น้อง เห็นไหม ชัดไหม
ชัดอยู่
ว้าพี่น้อง พี่น้อง
โห
โอ้โหพี่น้องลมเย็นบรรยากาศ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศเถอะพี่น้อง เห็นเหือไหมพี่น้องเหือ นี่เหือพี่น้อง ว้าพี่น้องบรรยากาศอะนะ ว้าเท่าพี่น้อง ลมวอยๆอยู่พี่น้องเอ้ยลืมใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวว่าซั่น โอ้เย็นดีพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศถือว่าดีเลยทีเดียวพี่น้อง เย็นสบาย ไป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 เกาะผีเสื้อ ถ้ากดหยุดได้
เออก็หยุดนี่ใช่
บอกวิธีกดหยุดแต่จะพาหยุดเลย
กดหยุดเหรอ ถ้ากดหยุดมันก็ต้องไปอันนั้นอีก
เอาไปมาพี่
อันมันก็
เริ่มใหม่
ทำไม
มามาพี่น้อง
แล้วเราก็ต้องเอามาไปต่อกันอยู่ในนั้นได้
เมื่อกี้ฉันจะขึ้นได้ ขึ้นได้
ลงไปก่อน
โอ้โหทุกคน สวยงามเลยจะถ่ายรูปเลย
แต่มันสะแทกค่ะ
สวยงามเลยทีเดียวนอนใจเนาะ
มันเป็นอะไร
บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก
ไปออกออกไปอีกออกไปอีก
บรรยากาศดีหลายพี่น้องเย็นบอย
จะออกไปหาแดด อ่าเดี๋ยว ใช้สิทาย
บอกหยุดทำไม
ลมแห้งอะไรพี่น้องลม
อยู่กับธรรมชาติ
ยืนสิ
อาจจะเป็นอันนี้แหละ
เป็นอะไร
ผมผมมันผัดอ่ะ
ผม
เพราะว่าอันนี้มันแสงมันเนาะ
เพราะว่ามันหมัดผม ไม่ได้ดอก
ลมมัน
พี่น้องลมแห้ง ลมโอยวอย ก็เลยไปถ่ายใหม่พี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เกาะเกาะอ่า เกาะอ่าแมงกะเบือพี่น้องเกาะแมงกะเบือเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นั่งที่หอดเลยล่ะ